เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมที่ดินและเอกสารสิทธิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบุชาวกะเหรี่ยงอยู่ในป่ามาตั้งแต่บรรพบุรุษคนรุกป่าหรือป่ารุกคนทำไร่สวนแบบเกษตรนิเวศค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรน้ำหนึ่งชั้นหกอาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับนายสมเกียรติสอนลำ ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินสภาผู้แทนราษฎรนำคณะกรรมาธิการและคณะที่ปรึกษากรรมาธิการเช่นนายมานพคีรีภูวดลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสสตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงปกกยอนายภาคภูมิบุญประมุขสสตากเขตสามพรรคพลังประชารัฐเดินทางลงพื้นที่ร่วมประชุมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักษ์นายอำเภอแม่สอด นายเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดจังหวัดตากและส่วนราชการภาคเอกชน ร่วมประชุมพร้อมให้ข้อมูล โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่าหนึ่งร้อยคนรวมทั้งชาวบ้านและชาวกะเหรี่ยงปกากยอมาร่วมรับฟังและยื่นหนังสือให้คณะกรรมาธิการเพื่อให้รับทราบถึงปัญหาและความเดือดร้อนในเรื่องที่ดินจำนวนมากและทางดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดยังได้ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการเพื่อขอรับการสนับสนุนและผลักดันการยกฐานะเทศบาลนครแม่สอดเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษและในส่วนของชาวปกากยอนับร้อยคนก็ได้ยื่นขอให้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินสภาผู้แทนราษฎรสสเร่งแก้ไขปัญหาในเรื่องของการใช้ที่ดินและการเข้าไปพัฒนาในส่วนของพื้นที่ที่ถูกจำกัดสิทธิ์ในที่ดินนายมานพคีรีภูวดลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินกล่าวว่าได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อมารับทราบข้อมูลและปัญหาในที่ดินของประชาชน ซึ่งในวันนี้มีกลุ่มชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยงมายื่นหนังสือให้คณะกรรมาธิการเพื่อขอให้ดูแลและนำข้อมูลที่แท้จริงของชาวปกากยอและประชาชนคนไทยในพื้นที่จังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำไปศึกษาเร่งรัดสู่การแก้ไขเพราะเป็นปัญหาที่เรื้อรังมายาวนานชาวบ้านขาดโอกาสในการพัฒนาพื้นที่ขาดสิ่งที่จะได้รับที่จะเข้าพื้นที่ทั้งถนนไฟฟ้าและการสื่อสารชาวกะเหรี่ยงและกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆมีชีวิตอยู่กับป่ามาตั้งแต่บรรพบุรุษในที่ดินของปู่ย่าตายายซึ่งเกิดมาก็ทำกินอยู่ในที่ดินของครอบครัวแต่ก็มาถูกกล่าวหาว่ารุกป่ารุกที่ดิน อยากทราบว่าคนรุกป่าหรือป่ารุกคนทุกวันนี้ชาวปกากยอได้ทำกินทำการเกษตรในที่ดินของตนเองแบบไร่หมุนเวียนและเกษตรนิเวศทำการเกษตรแบบรักษาธรรมชาติจึงอยากให้รัฐบาลเข้าใจถึงปัญหาและข้อเท็จจริงตรงนี้ด้วยเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและผลกระทบอื่นๆของชาวบ้านนายมานพคีรีภูวดลสสตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงปกากยอกล่าว
วันวันนี้เรามาในนามกรรมาธิการศึกษาปัญหาเรื่องที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์นะครับ ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้ มีมติในการตั้งกรรมาธิการนะครับ ซึ่งผมในนามกรรมาธิการเป็นโฆษกกรรมาธิการนะครับ วันนี้เราลงพื้นที่ภาคเหนือนะครับมาที่จังหวัดตากซึ่งมีหัวหน้าทีมงานคือท่าน สมเกียรติสรรามนะครับ ประเด็นสำคัญที่เป็นภารกิจของกรรมาธิการคือเราจะรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับทั้งที่ เป็นส่วนปัญหาในที่ดินเขตป่าคือที่ดินปัญหาทุกอย่าง แล้วก็ส่วนที่สองคือปัญหาของส่วนราชการที่ผู้ถือกฎหมายผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับมีข้อจำกัดหรือว่ามีข้อปัญหาในการแก้ไขปัญหานี้เราอยากจะรับฟัง ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือว่าเรื่องไหนที่สามารถที่จะจะแก้ปัญหาในระดับพื้นที่โดยการประสานงานกับฝ่ายบริหาร กับผู้ปฏิบัติงานระดับสูงเช่นท่านอธิบดีปลัดกระทรวงเรื่องไหนก็ถ้าประสานงานได้ก็จบเรื่องไหนเป็นเรื่องของปัญหานโยบาย นะครับจะต้องแก้ไขข้อกฎหมายหรือจะต้องออกกฎหมายใหม่อันนี้คือเราต้องการรับรู้ข้อมูลครับปัญหาสำคัญเรื่องที่ดินป่าไม้เนี่ยคือไม่ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาติพันธุ์ชนเผ่าเท่านั้นคนไทยทั้งหมดประมาณเกือบ ไม่ต่ำกว่าสิบล้านคนเป็นปัญหา ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่ในเขตป่าอยู่ในที่ราชพัสดุอยู่ในที่ ที่ของหลวงต่างๆเนี่ยคือเมื่อที่เหล่านี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยการเข้าถึงทรัพยากรของรัฐและพัฒนาหรือการการจะเป็นทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเป็นต้นทุนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเพราะนั้นถือว่าเป็นปัญหาใหญ่การมาครั้งนี้จะสังเกตนะครับมาจากสสเกือบทุกพรรคนะครับที่มาเป็นกรรมาธิการแล้วก็ทุกพรรคที่ผมทำงานด้วยคือทุกคนเห็นด้วยกันว่าปัญหาที่ดินเป็นปัญหาใหญ่ถ้าเราปลดล็อก ปลดล็อกในเรื่องที่ดินได้เนี่ยก็คือปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมเนี่ยก็จะสามารถจะเป็น เป็นการแก้ปัญหาขั้นเบื้องต้นและบันไดขั้นที่สามที่สี่ที่จะพูดถึงเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ต่อต่อพี่น้องประชาชนต่างๆเนี่ยก็จะก้าวเดินต่อไปที่ผ่านมาคือเราปลดล็อกตัวนี้ไม่ได้เราแก้ไม่ได้อย่างอื่นก็เดินไม่ได้ฮะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนต้องคืนเงินให้กับสำนักงบประมาณปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้าน ล่าสุดผมไปที่เพชรบูรณ์นะฮะทางผู้ว่าบอกว่าต้องคืนเงินให้กับหลวงประมาณแปดร้อยล้านเพราะไม่สามารถใช้งบประมาณในการพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวได้อยู่ในติดอยู่ในเขตป่าอันนี้คืออุปสรรคก้อนใหญ่เลยนะฮะที่ที่ที่เป็นปัญหาของการเข้าถึงงบประมาณของของหลวงเพราะนั้นวันนี้เป็นเป็นโอกาสที่ดีนะครับเราอยากจะมาฟังพี่น้องที่ จังหวัดตาก นะครับที่อำเภอแม่สอดว่าโดยภาพรวมปัญหาคืออะไร อยากจะให้ทางส่วนราชการส่วนพี่น้องประชาชนทำให้แยกแยะให้เราให้เห็นว่าอะไรคือเป็นปัญหาของท่าน หนึ่งสองสามสี่อะไรคือข้อเสนอ อะไรที่มันต้องเร่งด่วนอะไรที่เป็นเรื่องระยะยาวประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับคืออันนี้วันนี้ต้องต้องประเด็นต้องชัดเจนนะฮะเรื่องอยู่ในเขตป่าคือเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่มาก่อน
ครับ
ถ้าพูดถึงจังหวัดตากคืออยู่มาก่อนที่ ที่จะมีคำว่า
อ่าฮะ
สยามประเทศด้วยซ้ำไป
อืมอืม
นะครับก็ดูจากอนุสาวรีย์พระวอซึ่งเป็นนายทหาร
อืม
เชื้อสายกะเหรี่ยงนะครับ
อืมอืม
นะครับตั้งแต่พระ พระเจ้าตากแล้วนะครับเพราะนั้นคือการประกาศเขตป่าเนี่ยประกาศ ทับที่อยู่ทำกินที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนเพราะนั้นก็เลยเกิดปัญหาความทับซ้อน
อืม
ประเด็นสำคัญคือว่าคนบุกรุกป่าหรือว่ากฎหมายบุกรุกคนคือเป็นประเด็นปัญหาใหญ่มันเลยแก้ไม่ได้พี่น้องประชาชนที่ควรจะมีไฟฟ้ามีถนนวันนี้จังหวัดตากโดยเฉพาะโซนตะวันตกตั้งแต่ท่าสองยางแม่ระมาดไปถึงอุ้มผางนะครับหลายหมู่บ้านนะครับครูครูเองก็ไม่มีไฟฟ้านะครับในการใช้เพื่อการเรียนการสอนให้นักเรียน หมออนามัยที่จะต้องแช่วัคซีนอะไรพวกนี้ก็ไม่มีห้องตู้เย็นอะไรพี่ว่านี่คือ มันขาดหลักรัฐธรรมนูญที่ว่าประชาชนทุกคนในประเทศไทยควรจะได้รับการบริการจากรัฐนะครับมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแต่ปัญหาทั้งหมดคือที่ดินไม่ชอบด้วยกฎหมายมันก็เลยทำให้การพัฒนาไปไม่ถึง นะครับอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ดินทำกินนะครับแล้วก็เรื่องที่สองพี่น้องแถวจังหวัดตากเนี่ย มีระบบการเกษตรแบบไร่หมุนเวียนหรือว่าการเกษตรนิเวศอันนี้ระบบการเกษตรแบบนี้เนี่ย ยังไม่เป็นที่ยอมรับแล้วก็ ยังไม่เป็นพื้นที่ที่สังคมเข้าใจก็ก็ติดปัญหาเรื่องเขตป่าครับคือผมอยากจะชวนให้กับสื่อได้ไปถามข้อมูลนะฮะตั้งแต่เชียงรายไปถึงประจวบฮะ ที่เราเห็นแผนที่สีเขียวทั้งหมดนะฮะที่มีป่าเยอะๆเนี่ย ข้างในป่าน่ะเต็มไปด้วยพี่น้องกะเหรี่ยงทั้งหมดนะฮะ นะครับโจทย์สำคัญคือทำไมเขาอยู่ได้และป่ายังอยู่ นี่ต้องค้นหาครับเขาใช้ความรู้อะไรเขาใช้องค์ความรู้เขาใช้ หลักวิธีการอย่างไรนะครับผมจะจะชวนครับแม้แต่จังหวัดตากเนี่ยก็ เข้าใจว่าพี่น้องประชาชนสามารถพาไปดูได้ว่าหมู่บ้านไหนเขารักษาป่ายังไงเขาเขาทำมาหากินในป่ายังไงทำให้ป่ายังคงอยู่ได้
เกษตรนิเวศเนาะ
ใช่เกษตรนิเวศครับหรือไร่หมุนเวียนนะครับครับ
ครับแล้ววันนี้มีการยื่นหนังสืออะไรบ้าง
เข้าใจว่ามีหลายกลุ่มครับแล้วก็เราจะรับรับเรื่องทุกเรื่อง
หลายกลุ่ม